การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไป
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรายังอยู่กับคุณเอื้อย ผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านนะครับ ซึ่งเอาชนะคุณแจมและคุณตี ผู้พิทักษ์เงินล้านของเราไปได้อย่างทุลักทุเลเลยทีเดียว มีหนำซ้ำครับตอนนี้ตัวช่วยของเธอก็ได้หมดลงแล้วด้วย โอ้โหเฮ้ยนับจากนี้ไปครับโอกาสเข้าไปชิงเงินล้านของคุณเอื้อยนี่ไม่ง่ายนะฮะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มันก็ไม่แน่ไม่นอนหน้างานนี้ ไปชมและตามเชียร์เธอได้เลยครับ
ไป เฮ้ย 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 โอ้
ตอนนี้คุณไม่มีตัวช่วยละแต่อย่างน้อยๆได้ตังค์กลับบ้านเพิ่มขึ้นนะและคุณยังอยู่ในเกมนะเงินรางวัลสะสมตอนนี้กลายเป็น 2,000 บาทเอาละ อย่างน้อยอ่ะเก็บสัก 5,000 โอเคหรือไม่แน่คุณอาจจะไม่แพ้อีกเลยก็ได้
ก็เป็นได้
ตอนนี้เป็นไงความรู้สึกตอนนี้มี 2,000 ในมือ
เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะได้ค่าทางด่วนแล้ว
เดี๋ยวนะคุณขึ้นด่วนไปดาวอังคารแล้วไงทำไมใช้เงิน 2,000 เลยทีเดียว หลงนะ เอาละ ไปต่อเลยนะ ไม่รู้ล่ะผมก็ภาวนาให้คุณชนะเกมนี้ให้ได้หรือไม่ก็ให้ได้มากที่สุดเราจะไปกันต่อเลยนะที่ขั้นเงิน 3,000 บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ ใคร ส่งพี่เอมาเลย
มา
ใคร
อันนี้ดูจะเป็นคู่ต่อสู้ที่มีความเหมาะสมในแง่ของประสบการณ์ความเก๋าด้วยนะฮะน่าจะจัดอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันเลยนะเนี่ย
ต้อนรับผู้พิทักษ์แจ็คไอเฟล
สวัสดีครับ โอ้โห
ครับโอ้โหไอดอลผมเลยพี่แจ็ค
ต้องบอกเลยว่าเป็นเกียรติแก่รายการเรามากนะได้ต้อนรับคุณแจ็คไอเฟลในตำนานนะฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ผมอยากฮะก็ตำพอสมควรนะไอ้บ้าไม่ใช่ส้มตำคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่หอสมุดแห่งชาติ
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อไปค้นหาอัลบั้มของวงไอเฟล
ก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้น
คือถ้าเกิดอายุ 35 up เนี่ยจะรู้จักวงไอเฟลเป็นอย่างดี
ถูกต้อง
เดี๋ยวแก้ข่าว
ครับ
29
29 29 ขึ้นไป
ครับ29ขึ้นไป
อ๋อ
แล้ว28นี้เอ๊ะใครวะ
29ก็อาจจะยังเด็กๆอยู่หรือเปล่า
ก็ยังโอเคนะฮะก็ประมาณ
แต่อย่างที่ผมบอก
เคยฟังเพลงพี่เขา
เพลงอะไร
ได้
ถู
นี่เป็นรายการอะไรครับเนี่ย
สร้างสรรค์สังคมฮะ ไอเฟลนี้เป็นวงร็อกนะวงดนตรีในตำนานนะก็มีคุณแจ็คที่ยังโลดแล่นอยู่แล้วเห็นหน้าเห็นตาคุณเท็ดดี้
พี่เท็ดดี้
ตอนนี้เล่นคีย์บอร์ดให้กับโลโซ
ถูกต้อง
หลายวงครับคนนี้ก็หลายวงอยู่กับโลโซโซคูพิติ๊กชิโร่ที่เล่นกับพิติ๊กชิโร่ที่จะแต่งชุดมนุษย์ค้างคาวอ่ะเคยเห็นไหมครับทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตจะมีไอตามนุษย์ค้างคาวเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยจริงๆคือคุณเท็ดดี้
คือด้วยฝีไม้ลายมือนะฮะอยู่กับนักร้องคนไหนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าเยี่ยม
เอื้อมละอา บ้าพูดเล่นก็ยอดฝีมือนะส่วนคุณแจ็คนี่หล ลังจากที่ไอเฟลเมื่อหลายสิบปีก่อน
ครับผม
นะฮะแยกย้ายกันไปเห็นว่าไปผันตัวไปทำเบื้องหลัง ก็มีทำฉากนะฮะทำเวที
ก็ ทำ
ไม่ใช่
หลังฉาก
ไม่ใช่
ครับพี่ก็เป็น organize ใช่ไหม
ทำอะไรบ้างฮะ
ครับผม ก็จริงๆก็เป็นนักแต่งเพลงเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
นะครับทำอยู่เบื้องหลังกับศิลปินคุณอู๋ธนทรคุณโก๊ตคุณเจอาอะไรเงี้ยอัลบั้มที่ชัดๆก็น่าจะเป็นหัวใจกระดาษนะครับชุดนั้นนะครับเริ่มต้น
อ๋อ อ๋อ
ดังมากอัลบั้มนี้
ครับผม เปิดเบอร์ 10ดังแน่ครับผม
ไม่ใช่
ฮะ
เป็นเหมือนที่นิยมฮะ
ครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็ทำ organizer
ครับ
แล้วก็ล่าสุดมีซิงเกิลนะ
ครับผม
ไอเฟลมีซิงเกิลใหม่2เพลงนะครับบาดแผลที่งดงามกับคนด้านมืดมีคุณขันไทเทเนียมมา
ครับ
featuring หาชมได้ใน
อ๋อ
YouTube นะครับ
ไทเทเนียมนี่คือ ไทเทเนียมนี่คือ featuring กับคุณขันคนเดียว
ครับผม
แล้วที่เหลือแล้วฮะคุณขันและมีคุณสบู่คุณแปงนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ขันเดเว
อ๋อนับอีกทีเดี๋ยวจะลามไปผ้าเช็ดตัวแล้วแล้วจะได้ฟังเมื่อไหร่ฮะซิงเกิลของกับที่
ครับผม ครับผมแล้ว
featuring กับไทเทเนียม
ตอนนี้ก็ หาดูได้ใน YouTube แล้วครับผม
อ๋อปล่อยมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับปล่อยมาแล้วครับผมแล้ว
อ๋อเอาไปปล่อยวัดไหนนะฮะ
เดี๋ยวคุณฮะเพลงไม่ใช่หอยขมไม่ใช่หมาไอ้บ้า
ไม่ใช่ฮะ ครับผมฟังเพลง
อันนี้ก็ตลกเหลือเกิน
แล้วทีม
ครับผมก็เล่นตามนั่นแหละ
อีนี่ไรนินแล้วก็ล่าสุดก็มีละคร
ฮะ
ครับ
ครับ
นะครับภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
เรียกว่านะฮะอยู่มานานแล้วงานก็ยังเยอะ
ครับ
ตอนนี้ก็ ทำธุรกิจด้วยมีงานเบื้องหน้าด้วยเพราะนั้นผู้จ้างผู้จัดแจ็คไอเฟลไม่รับงานแล้วนะฮะเพราะเหนื่อยมากฮะ
รับครับผมรับ
รับเนี่ย
รับอยู่นะโอเค
รับครับผม
งั้นพวกโฆษณาพรีเซนเตอร์ไม่เอาเพราะไม่มีเวลาเอานะ
เอาครับผม
เอาด้วย
ถ้าจ้างนะครับก็ยินดี
โอเคแต่วันนี้ฮะเราพักเรื่องงานของคุณแจ็คไปก่อน
ครับผม
ผมไม่รู้เลยผมฟังเพลงคุณมั้งแต่ผมรุ่นๆเลยคุณมีความสามารถในการเป่ายิงฉุบไหมเนี่ย
ก็ผมคิดว่าตอนที่ได้รับการชักนำมาเล่นเกมนี้
ฮะ
ครับ
ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใช้สมองที่สุดในโลก
โอ้โหนี่พี่ก็มีวิสัยทัศน์
นะไปขั้นกลั่นกรองมาไปฝึกซ้อมมาอย่างดี
เดี๋ยวนะฮะ พี่แจ็คแดกดันใช่ไหม
แน่ใจว่าชื่นชมนะ
ชื่นชมครับชื่นชม
คุณฮะเรากำลังถกเถียง
คิดได้ไงครับ
นี่นะเป็นประเด็นนะตอนนี้เนี่ยถกเถียงกันในโซเชียลหรือว่าตกลงเป่ายิงฉุบมันความสามารถหรือมันดวงกันแน่
ว่าอะไรฮะ
ฮะ
คุณคิดยังไงฮะ
ผมว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นดวงกึ่งความสามารถครับผม
ฮะ
ถ้าจำไม่ได้ว่าจะออกคอร์สกรรไกรกระดาษก็ไม่ต้องมาเล่นเกมนี้ฮะเพราะมันต้องใช้สมองล้วนๆนะ
อ๋อ ฮะ
มันสุดยอดนะ
โอเคแปลว่าการพิทักษ์เงิน 3,000 บาทนี่ฝากความหวังของคุณได้
ก็จะลองดูครับผม
ฝากด้วยนะครับพี่แจ็คครับ
แต่ในทางกลับกันคุณก็ต้องฝ่าผู้ชายคนนี้ไปให้ได้เพราะว่าตอนนี้คุณไม่มีตัวช่วยแล้วถ้าคุณแพ้คุณจบ คุณเป็นเพชฌฆาตคนใหม่เลย
ถูกต้องครับ
นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเอ้นี่โทษทีอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
35
35เฮ้ย
ไม่ค่ะ
มากกว่านั้นมั้ง ไม่พูดเล่น
หน้าตาพี่ก็ใจร้อนนี่ไง
35นี่ต้องฟังไอเฟลดิฮะ
ฟังไหมอะจำไม่ได้
ทันมันจำไม่ได้นะจำไม่ได้นะ
ยายชอบฟังแต่เพลงพวกอะไรอะลาวดวงเดือนอะไร
ลาวดวงเดือน
ใช่
อ๋อ
นี่ถ้าบอกฟังได้นี่จะยอมแพ้เลยเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
โอ้มันก็เหมาะกับเพลงไทยนะ
ฮะ
เพราะเหมือนสิงอยู่ในระนาด เหมือนสิงอยู่ในฆ้องวงเอาละโอเคมาหยุดตลกโปกฮากันสักทีเพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณแพ้คุณจบ นั่นหมายความว่าคุณเป็นเพชฌฆาตคนใหม่แต่ถ้าคุณจัดการได้นะมาอีกพันให้อุ่นใจก็ยังดี
ครับ
พร้อมนะขั้นเงิน 3,000 บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
เป็นสไตล์
ผู้เข้าแข่งขันไม่มีตัวช่วยนะครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อม เตรียม
เอานะเอ้ยแพ้ไม่ได้นะ แพ้ไม่ได้นะ
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
คุณเอื้อยจะต้องไปทีละ step ครับถ้าแพ้คือที่จบเกมนะฮะชนะได้ 3,000 บาทแล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเล่นต่อได้นะครับ ขอแค่คุณเอื้อยผ่านคุณแจ็คไปให้ได้เท่านั้นเองนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เสมอครับ
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวใจเย็นๆเป็นการดูเชิงกันก่อนนะ
ครับผม
โอ้โห ทำไมตัดสินใจออกค้อนในตานี้
มันต้องมั่นคง
มั่นคงนะ
มั่นคงก่อน
คุณแจ็คนะ
ค้อนมันน่าจะแข็งแรงก่อน
อ๋อ
เริ่มต้น
ใส่ค้อนกันก่อน
ดักไว้เลย
ผมเดาเลยนะผมเดาคุณไปจากประสบการณ์ที่ผมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเสมอกันอีก
จริงเหรอฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะหนีไปกันไกลซึ่งนั่นหมายความว่าเขาทำแบบนั้นแน่ให้คุณเอาค้อนรับซึ่งเขาก็รู้กางกระดาษไว้เลยเอากรรไกรดักไว้นะแล้วก็เอาค้อนรอเอากระดาษมาไว้เขาต้องรู้เอากรรไกรมานะคุณให้เอาคุณกลับไปที่ค้อน มันก็ต้องคิดกันหลายชั้นเป็นการพิสูจน์ว่าเกมนี้มันไม่ใช่สักแต่ว่ามาดวงแพ้แพ้แพ้อย่างเงี้ย
จากตาแรกนี่ทำให้แบบว่าผู้พิทักษ์ของเราได้วอร์มไปในตัวด้วย
เอาล่ะพร้อมนะอย่างยืดเยื้อที่ขั้นเงิน 3,000 บาท
ประจำที่ครับ
แพ้ไม่ได้นะ
ใช้สมอง
ใช่ค่ะต้องมีแจ็คเอาเลยแจ็ค
ใช้สมองล้วน
มา
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อม เตรียม
ยืดเยื้อจริงๆครับคุณผู้ชมเกมนี้ที่คุณเอื้อจะฝ่าด่านคุณแจ็คไปสู่ขั้นเงิน 4,000 บาทได้หรือไม่พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา
โอ้นี่กรรมการนี่เป่าช่วยผู้แข่งขัน2ทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ป้าใช่ไหมเนี่ย ป้าเปล่าเนี่ย
ตาแข็งเลยเนี่ย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
แพ้ไม่ได้นะ
ใช้สมอง
ใช่ค่ะต้องมีแจ็คเอาเลยแจ็ค
มา
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นนะ
จังหวะไม่พร้อมกัน
โอ้จังหวะไม่พร้อมกันฮะโอ้นี่กรรมการนี่เป่าช่วยผู้แข่งขัน2ทีแล้วเนี่ย
ครั้งแล้วเมื่อกี้แพ้ด้วยนะผู้แข่งขันแพ้ด้วย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ป้าใช่ไหมเนี่ย ป้าหรือเปล่าเนี่ย
ตาแข็งเลยเนี่ย
อ๋อมันเกิดอะไรขึ้นนะกรรมการฮะ
จังหวะไม่พร้อมกันครับ
ไม่พร้อมกันนะครับโอเคต้องทำการแข่งขันใหม่นะฮะ
ครับผม
ไม่พร้อมกันจริงๆครับแม่พิธีกรของเรานี่ก็กล่าวหาว่ากรรมการลำเอียงซะงั้น <laughs> โอ้โห
โอเคมา
ถือว่าเป็นโชคของผู้แข่งขันเลยนะ
ฮะ
มีใบเหลืองไหมนะ
ฮะ
มีให้ใบเหลืองใบแดง
นั่นน่าจะมีเหมือนกันนะครับ
ผมแต่ไม่เป็นไรอนุโลมให้
มา อย่าลืมนะเอ้ยคุณแพ้ไม่ได้แล้วนะ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อม เตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
เกมนี้เป็นเกมสำคัญสำหรับคุณเอื้อจริงๆครับถ้าผ่านคุณแจ็คไปได้นี่ก็จะได้ไปต่อทันทีแต่ถ้าไม่นะครับงานนี้ต้องหยุดเพียงแค่นี้ละจ้า
ไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้แพ้ครับ โอ้ยเอาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ต้องสถาปนาแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะจากผู้พิทักษ์เงินล้านเขาคือเพชรฆาตแจ็คไอเฟล ขอบคุณฮะนี่แหละฮะ
เชิญเลยฮะ
ดาวรุ่งดวงใหม่
และแล้วคุณเอื้อยก็ต้องจบเกมเพียงแค่นี้จริงๆครับไม่เหลือตัวช่วยใดๆแล้วด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณเอื้อยยังได้เงินสะสมกลับบ้านไปส่วนคุณแจ็คก็ก้าวสู่ตำแหน่งเพชฌฆาตเป็นคนแรกของผู้พิทักษ์เงินล้านชุดนี้ไปครับโอ้โหเท่มากที่คุณแจ็คได้ตำแหน่งไปนี่เพราะว่าเพื่อนๆได้ปูทางไว้หมดแล้วละครับแหมวาสนาจะดีอะไรขนาดนั้นพอคุณ
โอ้นี่อาจจะถือว่าตกบันไดพลอยโจรนะ
ครับผม
เพราะว่าผู้พิทักษ์คนอื่นนี่ก็สร้างผลงานมาไว้นี่ก็ชุบมือเปิบได้ตำแหน่งเพชฌฆาตไปเลยนะ
ครับผม
แต่เอื้อยฮะมาตรงนี้มา เกมของคุณจบลงแล้วฮะเอื้อยฮะโอ้โหวันนี้แหมเป็นไง ถึงไม่ได้1 ล้านบาทไปทำธุรกิจ แต่ก็วันนี้ก็ได้เงินกลับบ้านเป็นค่ารถก็ยังดีนะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงฮะได้มาร่วมสนุกกับเราคุณรู้สึกยังไง
สนุกมากค่ะชอบค่ะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ลองมาเล่นกันดูค่ะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็ลุ้นด้วย
ผมบอกเลยว่าผมถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้เป็นพิเศษ
เพราะอะไรฮะนะ
ผมเปิด option แล้วกันให้เธอเล่นต่อก็ได้แต่ถอดนะฮะสร้อย เลททองไว้เป็นสิทธิ์ในการเล่นถ้าชนะก็ได้เงินถ้าแพ้ก็เราจะลิบทองไว้
ไม่คุ้มฮะ
ไม่ดีไม่ดีนะโอเคอ่ะฝากถึงทุกคนที่จะเข้ามาร่วมสนุกแบบคุณฮะ
ก็ลองสมัครเข้ามานะคะเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็เป็นเกมที่ให้ความสนุกสนานนะคะแล้วก็พิธีกรก็น่ารักนะคะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายเล่นแล้วเราก็ไม่เกรงนะคะแล้วก็สนุกอะค่ะบอกตรงว่าสนุก
วันนี้นะฮะเธอไม่กลับบ้านมือเปล่าฮะเงินรางวัลสะสมรับไป 2,000 บาทขอบคุณครับ
ที่มาร่วมสนุกนะฮะ
รับเงินรางวัลกลับบ้านไป 2,000 บาทครับคุณเอื้อยทางรายการนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราขอบคุณนะครับ
โอ้โหนั่นก็เป็นอีกคนนะที่พลาดหวังจากเงินล้านของเราไปนะแต่ผมเชื่อว่าเกมเป่าฉุบเนี่ยเป็นเกมแห่งความหวังนะฮะไม่แน่จะเป็นคุณผู้ชมก็ได้นะที่มาคว้าเงินล้านกับเราครับ
ใช่แล้วครับเพราะว่าค้อนกรรไกรกระดาษเนี่ยใครๆก็เล่นได้แล้วก็คุณก็มีสิทธิ์หวังครับและแน่นอนถ้าเกิดความหวังคุณเป็นจริง1 ล้านบาทเรารอมอบให้อยู่เสมอครับจากธนาคารกรุงเทพ
สมัครเข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ผมก็ได้แต่หวังเหมือนกันฮะถ้าเกิดคุณบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแห่งความหวังผมก็หวังแล้วก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งว่าขอให้คนต่อไปคว้าเงินล้านจากเรา
ดีฮะ
และเขาก็พร้อมอยู่แล้ว
และนี่ก็คือผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป ที่อยากจะมาคว้าเงินล้านของเรานะครับ หลังจากที่คุณเอื้อยได้ไปแค่ 2,000 บาทเท่านั้น คุณผู้ชมคิดว่าผู้เข้าแข่งขันคนนี้จะไปได้ไกลกว่าคุณเอื้อยหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันครับ
โอ้โห แหมเป็นหนุ่มหล่อหน่วยก้านดีนะ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่
ฮะ จะลงมาเป่ายิงฉุบเหรอฮะ จะเป่าหรือยังฮะ ฮะ
โอ้มีผู้พิทักษ์ของเราแพ้ผู้แข่งขันด้วย
ฮะโอเค ลักษณะเหมือนดูโชว์จระเข้นะก็โหอยู่จากมุมบนนะอ่ะ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับพงษ์อนนท์กู้ชูสอนนะครับชื่อเล่นน้ำพุนะครับ
น้ำพุนะครับ
ครับผม
น้ำพุปัจจุบันน้ำพุทำอะไรอยู่ครับ
กลางวันนี้ผมเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
แล้วก็ต้องมีกลางคืนด้วย
กลางคืนก็เล่นดนตรีแล้วก็รับจ้างร้องเพลงละครหรือเพลงหนังร้องไกด์ให้ศิลปินอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อแปลว่าที่ผ่านมาก็เคยมีผลงานร้องเพลงละครแล้ว
ก็มีครับ
เหมือนร้องไกด์นี่คือทำงานในห้องอัด
ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่ผ่านมามีเพลงอะไรแล้วบ้างฮะ
ไม่กล้าบอกเลยไหมครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
มันอายครับมัน
เอ้าทำไมต้องอายล่ะฮะแหม
ไม่มีใครรู้จักเลยครับ
แล้วฮะ
ครับผม
เรื่องเก็บไว้เงียบๆแล้วกันนะฮะ <laughs> อ่ะกลางวันเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท
ครับ
ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นพนักงานดูแลเครดิตครับให้บริษัท ขายก๊าซธรรมชาติ
อ๋อ ก๊าซธรรมชาติคือแก๊สหุงต้มนี่แหละ
หรือก๊าซโรงงานครับก๊าซใช้อุตสาหกรรม
อ๋อ
ใช่
เชื่อไหมถามไปลึกๆชักไม่ค่อยอยากรู้แล้วชักลึกขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะกลางวันขายก๊าซนะกลางคืนเล่นดนตรีแล้วตัวตนของคุณคืออะไรแน่ฮะคุณอะไรคือมันคือความเป็นคุณมากที่สุด
นักดนตรีแล้วกัน
นักดนตรี
ใช่
นะฮะแล้วก็ประกาศลาออกจากบริษัทก๊าซตอนนี้เลย
มันก็ทำสองอย่างได้
เดี๋ยวไม่มี
ครับผมอ๋อเดี๋ยวมันจะแหมก็อันนึงก็เลี้ยงชีพอันนึงก็เลี้ยงฝันนะ
ครับผมครับผม
เอาล่ะ แน่นอนวันนี้1 ล้านบาท อาจจะเป็นของคุณ
ครับ
นะครับนักดนตรีแล้วก็คนขายการ์ดนะไม่รู้จะใช้คำอะไรคุณ ชื่อเล่น
น้ำพุฮะ
น้ำพุฮะน้ำพุถ้าได้1 ล้านบาทน้ำพุอยากจะทำอะไรครับ
เอาไปทำเพลงตัวเองให้จบครับ
ทำเพลงตัวเองให้จบแปลว่าตอนนี้ทำเพลงอยู่ แปลงเพศนะฮะ พี่อ้วนนี่มีความสามารถ
ทำไมฮะ
เจอใครนะชักนำเป็นกระเทยเหมือนตัวตลอด ทำไมคนมันขาดแคลนเหรอพี่ ประชากรกระเทยมันน้อยเหรอครับพี่
เข้าแก๊งเข้ากลุ่มตลาด
ของโลกนี่ก็กระเทยดูสิดูกระเทย กระเทยเก๊กแมน
อย่าไปสนใจ
ดูกางเกงในสิใส่กางเกงในลูกไม้ดูมัน
ดูหน่อย
บ้านี่มันสาย กุญแจ ทำเพลงตอนนี้คือทำค้างเอาไว้
ใช่
ทำไมเงิน1 ล้านบาทมันใช้เงินเยอะในการแต่งเพลงนะฮะ
อ๋อไม่หรอกครับก็คงอาจจะ ทำหลายๆเพลงหน่อยมันจะได้ฟลุกสักเพลงหนึ่งฮะ
ตอนนี้ค้างค่าห้องอัดก็5 เดือนแล้วตอนนี้กีตาร์ก็อยู่โรงจำนำนะ
จนห้องอัดแบบว่าให้มาแต่สาย5สาย6เลยแหละกีตาร์
กองเกินก็โดนยึดวันนี้ร้องเพลงนี่ใช้ตบมือแล้วอันนั้นล่ะเฮ้ อยากจดมากขอให้คุณได้1 ล้านบาท
ผมช่วย
ขอให้ฝันของคุณเป็นจริง
ครับผม
โดยการปล่อยยิงฉุบมันง่ายนิดเดียว
ได้ครับ
ในชีวิตเล่นการเล่นปล่อยยิงฉุบมาบ้างเหรอฮะ
เมื่อก่อนไม่ค่อยได้เล่นครับแต่ ตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วคุณแม่สั่งให้เล่นทุกวันเลยครับ
เพราะว่าอะไรฮะ
คุณแม่มาแล้วคุณแม่แค้นครับคุณแม่ไม่ได้ใช้ตัวช่วย
เดี๋ยวคุณแม่คุณคือท่านไหนฮะ
เจ๊กู้ครับ
เจ๊กู้
คนที่น้าด่าไว้เยอะอะฮะ
สวยแล้วมา
แม่คุณผู้ชมครับคงจะจำเจ๊กู้ได้นะครับที่แกว่าจะเอาเงินล้านไปให้ลูกชายนะฮะแหมวันนี้ลูกชายแกก็มาเองนะครับโอ้โหและนายเน็กของเราก็อำแม่เขาไว้ซะเยอะด้วยโอ้โหระวังลูกชายเขาจะมาแก้แค้นนะนาเน็กเอ้ยเอาพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อว่านาเน็กนี่จะโดนล้างแค้นอะไรหรือเปล่าขอให้โดนขอให้โดน
ไป
บ้าป่ะเธอยังไงเธอก็แพ้อยู่ดี
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ที่น้าจะปั้มแม่ผม
นี่ไม่ได้ส่งลูกมาเล่นเหรอฮะส่งมากระทืบพิธีกรโอ้เจ๊กู้นี่ถือว่าเป็นผู้แข่งขันในตำนานของเราเลยนะโอเควันนี้ถือว่ามาล้างตาแก้แค้นแทนเจ๊กู้
ครับผม
นะ ผมแจ้งสิทธิ์ให้น้ำพุทราบ
ครับครับ
นะครับในเกมนี้น้ำพุมีอยู่3ตัวช่วย
ครับผม
ตัวช่วยแรกคุณแพ้ได้1ครั้ง
ครับผม
ถ้าแพ้ตัวช่วยแพ้ทำงานอัตโนมัติเลยในเกมนี้คุณสามารถขอสิทธิ์เสมอถือว่าชนะถ้าคุณขอสิทธิ์นี้และผลเสมอคุณเป็นฝ่ายชนะจะใช้แจ้งกรรมการก่อน
ครับ
ในเกมนี้คุณสามารถตัดอาวุธดาราได้1อย่าง ดาราอยากได้แค่2อย่างเท่านั้นถ้าจะใช้แจ้งกรรมการก่อน3ตัวช่วย3สิ่งของคุณนะฮะหนทางสู่1ล้านคุณพร้อมนะ
พร้อมครับ
เอาเลยไหม
เอาเลยครับ
ดีครับ
เริ่มต้นที่ขั้นเงิน 1,000 บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
แม่เชียร์ให้เป็นคุณอ้วนกันใหญ่ครับมีวาระอะไรพิเศษกันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรดี
ฝ่ายนี้ไปติดที่คุณจุ๊บจิ๊บครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามฮะแต่หน้าที่ของผู้พิทักษ์เงินล้านก็คือส่งผู้เข้าแข่งขันกลับบ้านเดี๋ยวมาดูกันซิว่าคุณจุ๊บจิ๊บจะทำได้ดีแค่ไหน
ครับผมสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
กอดกัน
กอดทำไมอ่ะ
กอดเลย
นี่ไงเข้าข่ายแบบว่าทำเพื่อประเทศนะเนี่ย
กอดเลย
เขาหันว่า ให้มากระเทยเพื่อไม่ให้ประชากรล้นโลก ใช่ไหมฮะ โอ้สุดยอดเลยครับผม
มา
กอด
ถามคุณจุ๊บจิ๊บหน่อยนะฮะพี่อ้วนนี่ก็ชวนคนมาเป็นสมัครเป็นกระเทยเวลามีคนเป็นกระเทยเพิ่มพี่ได้เปอร์เซ็นต์เหรอครับ หน่วยงานของรัฐจ่ายให้พี่เป็นพิเศษหรือเปล่าคุณจุ๊บจิ๊บผมไม่รู้เลยว่าความสามารถในการเป่ายิงฉุบของคุณเป็นยังไงอ่ะ
ก็เคยเป่ามาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม ก็เป่าเล่งแลกลูกแก้วบ้าง แลกตุ๊กตาบ้าง
โอ้
อันนี้เป็นผู้พิทักษ์อีกท่านหนึ่งที่เคยมาร่วมรายการกับเรา
ไม่เคยมา
ไม่เคยเหรอฮะ
ใช่ครับ พี่จำผิดคนแล้ว
นั่
นจักรบุ๋มมั้งเปล่า
เรายังไงเนี่ย
นั่นจักรบุ๋ม
จักรบุ๋ม
คนละคน
ก็นี่ไงเป็นอีกคนที่ไม่เคยมาไง
เดี๋ยวนะ
แรก
คุณกับจักรบุ๋มช่วยตกลงกันหน่อยว่าทำอะไรให้มันต่างกันออกไปหน่อยได้ไหมนี่ไม่น่าจะเป็นรายการแรกที่เรียกคุณเป็นจักรบุ๋ม
ใช่ครับ
แล้วเรียกจัก บุ๋มเป็นจุ๊บจิ๊บ
ครับผม
คำถามคือใครต้องเป็นฝ่ายเสียใจเนี่ยที่เป็นเหมือนอีกฝั่งเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ไปไหนก็โอ้โหเขาแล้วเขาศัตรูเยอะด้วย
ใช่ฮะ
ผมไปไหนผมต้องระมัดระวังตัวตลอด
อย่าเรียกว่าจักรบุ๋มศัตรูเยอะ
เรื่องอะไรฮะ
จักรบุ๋ม เป็นคนคนหนึ่งไปไหนมาไหนก็ใครเหมือนจักรบุ๋มเนี่ยจะซวยไปด้วย
ครับ
แต่ถ้าจักรบุ๋มมาบอกว่าไปเป็นคนพูดแบบนี้นะ
เฮ้ยอะไรวะ
พอดีเขาดูอยู่
เป่าแลกลูกแก้วเป่าเล่นของเล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเป็นไงลูกแก้วเต็มบ้าน
ก็ไม่ได้เลยครับ เป่าไม่ค่อยได้มันก็แล้วแต่ดวงเรา
อ๋อการเป่าข้างไหนที่นำความภูมิใจมาสู่พี่จุ๊บจิ๊บฮะ
เป่าแรกทามิยาครับผม
โอ้โห รถทามิยา
รถทามิยาขอบคุณครับ
ได้มา
ได้
เดี๋ยวนะมีเจ้าของรถทามิยาคันไหนเขา อยากจะมาเป่ายิงฉุบเพื่อจะเสียรถไปแล้วคุณเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกับเขาอ่ะ
คือเหมือนว่าแข่งในรางเสร็จแล้วมันเสมอกันดูสูสีก็เลยอย่างนี้แพ้ชนะเลยดีกว่าไปยิงฉุบไหม
เดี๋ยวนะเชื่อไหมเสียเวลานั่งโมกันเป็นเดือนๆเพื่อจะเสมอแล้วตัดสินด้วยการเป่ายิงฉุบ ไม่ต้องเอารถลงรางให้เปลืองถ่านนะถือมาเป่ายิงฉุบกันเลยดีกว่า แต่อย่างน้อยๆผ่านการเป่ายิงฉุบมา
ครับ
วันนี้คุณดูแลเงิน 1,000 บาท
ครับ
แต่ไม่แน่ถ้าเกิดคุณสามารถส่งเขากลับบ้านในตาของคุณขึ้นเป็นเพชฌฆาตคนใหม่เลยนะ พร้อมนะ
ได้เป็นเพชฌฆาตแล้วได้อะไรครับ
โอ้สิทธิพิเศษมากมาย
ได้เก่ง
ได้เก่ง
แค่นั้น
ได้เก่ง
ได้เงินเพิ่มอะไรไม่มี
นี่
น้ำพุชนะแต่ฉันว่าน้ำพุชนะ
โอ้เดี๋ยวนะทำไมเลือกข้างกันขนาดนี้ล่ะฮะ
ก็ดูสิดูท่าทางดูหน่วยก้านก็สิ
นิสัยดี
แล้วนิสัยดีแล้วเตี้ยอย่างนี้จะไปชนะผัวฉันได้ยังไง
ผมเชื่อว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับพี่อ้วนนะต้องมี
น้ำพุชนะอยู่แล้ว
เอาพี่เต๋าเอาพี่เต๋าชนะเอาดิ
ฮะ
อาทิแหมอะ
ลงมาสู้
เชิญมา โอ้โหมาเลย
ว่าจิ๊บจิ๊บ
โอ้โห
พี่เต๋าอยู่ข้างผมพี่เต๋า
ตอนรับพี่อ้วนรีเทิร์น
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นั่นแหละคือสิ่งที่รอ
บ้าแต่เธอยังไงเธอก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
แค่นี้
ไป
ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเจ๊ถ้าเจอหุ่นอย่างนี้อิ่มไปหลายเดือนเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ครับผม
นี่ใจเต้นไงเป็นคลองเลยนะฮะ
ผมว่าจิ๊บจิ๊บชนะ
น้ำพุผมบอก
อย่ามองหน้าเขาอย่ามองหน้าเขา
ให้มองอะไรพี่
ประมาท
ทำไมอ่ะผมว่าจิ๊บชนะฮะ
พี่เต่าทำไมมั่นใจว่าน้องคนนี้ชนะแน่นอน
เพราะว่าผมบอกเข้าไปครับผมบอกไปเลย
เดี๋ยวเนี่ย เขาจะบอกเนี่ย
เขาจะพูดอยู่เนี่ย
ไอ้นี่พิธีกรเขามันว่างผมตลอดอาจารย์
ทำไมมั่นใจว่าน้องคนนี้ชนะแน่นอน
ผมรู้ว่านิสัยเขาเนี่ยเป็นคนแบบ ชู้ใครเนี่ย ชนะแน่นอนจริงๆไม่อยากเรียกมันหรอกเขากวักมือเรียกกันเลยลงมาในงงเนี่ย
แต่พี่อ้วนเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นนอกจากความพิศวาสเนี่ยเป็นการส่วนตัวแล้วเขายังไม่ได้เล่นเลยคุณยังไม่ได้เห็นฟอร์มหน่วยก้านเลยทำไมคิดว่าเขาชนะ
ฉันน่ะดูรูปร่างก็รู้ว่าเก่ง
มั่นใจว่าน้องวันนี้ผู้แข่งทางบ้านชนะแน่
ฉันชนะแน่นอน
เพราะฉะนั้นเรามาทำข้อตกลงกันหน่อย
ดีครับ
ขออุปกรณ์
ได้เลย
มาเลย
อะไร
และนี่ก็คือไม้แบตสายฟ้า
เครื่องลงทันของนาเน็กมาแล้วครับแต่น่าเสียดายครับโอ้โหเวลาหมดซะแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อได้ในสัปดาห์หน้าฮะว่าใครจะตกเป็นเหยื่อของไม้แบตสายฟ้าของนาเน็กกันกับรายการเป่ายิงฉุบเงินล้าน
3 จึกโอเคไหม
มั่นใจอย่าเป็น5เลย
รับ3เกเป็น5เลยไหม
5ไปเลยมั่นใจอ่ะ
อันนี้แปะเข้าไปปลายจมูก
เอาลิ้นแตะด้วย
เดี๋ยวว่าแต่ปลายจมูกปลายเหงือกยังไม่กลัวเลย
มาจับมือทำข้อตกลงกันหน่อยฮะมา3จึกนะจับมือกันฮะจับมือกันโอเค
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย